บทที่ 2 การจัดชุดข้อสอบแบบ Fixed Item สำหรับนักเรียน การจัดชุดข้อสอบแบบ Fixed Item สำหรับนักเรียน ให้เริ่มจากการเข้าสู่ระบบ โดยจะเข้ามาพบหน้าข้อมูลของฉัน โดยให้ทำการคลิกที่ปุ่มจัดชุดข้อสอบพร้อมทำ ท่านจะพบกับหน้าจอการจัดชุดข้อสอบ ให้ทำการเลือกดังนี้ เริ่มจากประเภทข้อสอบ ในที่นี้จะเลือกเป็นข้อสอบตามหลักสูตร วิธีการจัดชุดข้อสอบ ในที่นี้จะเลือกเป็น Fixed Item กลุ่มสาระ เลือกเป็นวิทยาศาสตร์ การจับเวลาในที่นี้จะมีให้เลือกทั้งที่เป็นจับเวลาและไม่จับเวลา ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกเป็นจับเวลา โดยเลือกเวลา 1 ชั่วโมง ลำดับหรือช่วงชั้นจะเลือกเป็นม.1 ถึง 3 ระดับความยากง่ายในที่นี้จะเลือกง่ายและปานกลาง ในการกำหนดสาระการเรียนรู้หรือไม่ในที่นี้จะเลือกไม่ใช่จำนวนข้อสอบในชุดข้อสอบจะเลือก 30 ข้อ แสดงเฉลยพร้อมคำอธิบายในที่นี้จะเลือกแสดง ในส่วนของชื่อข้อสอบในที่นี้ จะไม่ใส่ชื่อข้อสอบหรือจะใส่ก็ได้ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มสร้างข้อสอบ จากนั้นท่านจะพบกับหน้าจอรายการชุดข้อสอบ ซึ่งจะแสดงชุดข้อสอบที่ท่านได้สร้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้